ยังไม่หยุดเลย
น้ำหยดลงเนี่ยฝนตกหนักมากแต่ว่าหมอลำวงนี้คือดิวอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นดิวดิวก็จ้างนะ สุดมาก ดีมาดิ จะมาไม่มา จะมาไม่มา ให้สุดถ้าไม่สุดไม่แจก
เขาก็เต้นอยู่
ถ้าเต้นไม่สุดไม่แจกนะ ถ้าไม่สุดไม่แจก ถ้าไม่สุดไม่แจก เจ๊มันเต้นเป็นไหมนะ เจ๊ ถ้าไม่สุดไม่แจก ถ้าไม่สุดไม่แจก อ้าวอ้าวอ้าว ถ้าไม่สุดไม่แจก ยังไม่สดยังไม่สดยังไม่สด
ไปดูข้างใน
เดี๋ยวพาไปดูข้างในเอาให้ลูกพี่ก่อน ไปเต้นข้างในต่อมา เดี๋ยวพี่ดิวพาไปดูข้างใน อย่าเพิ่งปิดคลิปนะลูก มา ถ่ายต่อถ่ายต่อ หมอลำสู้ชีวิตเราก็ต้องสู้ชีวิต ลองดูนะ ได้มาละสอง จะใส่บูจะมาขอไง ที่หลังไม่ต้องกางร่มแล้วไป เตียนโดนตากลัวไหมแม่ฝนน่ะ กลัวทำไมฝนขอเสียงคนไม่กลัวฝนหน่อย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกางให้น้องเดียว ดิวอยากจะบอกว่า หมอลำคณะนี้สุดมาก ใครจ้างได้จ้างเลย ฝนตกก็ยังเล่น ดิวขอบอกว่าหมอลำคณะนี้สุดจริงๆตกดิวก็ยังเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่า ดิวรู้สึกว่าเขาสู้มากอ่ะ สู้ๆแม่สู้ๆครับ หมอลำวงนี้สู้มาก
ลิ้นเป็นไรลิ้น ไอ้เป็นคนที่แบบฮักแม่ที่สุดเลยติดตามตลอด อยู่ร้อยเอ็ด ฮักแม่ที่บ้านร้อยล้าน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 
เต้นให้พี่ดูก่อนเต้นเต้นเต้น เต้นจนส่งขาดพี่น้อง
ไอ้เราเป็นคนฮักแม่ที่สุด รักแม่ที่สุดสร้างบ้านให้แม่100 ล้าน100 ล้าน
เต้นให้พี่ดูก่อนเต้นให้พี่ดู
พี่เดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่พี่เลียวแฟนคลับพี่เลียวแฟนคลับไอ้นั่นแฟนคลับไอ้นี่ไอ้ลีไอ้เลียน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 เลียนเลียนมาเนี่ย แฟนคลับเลยแฟนคลับแฟนคลับตัวยง บ้านร้อยล้านบ้านร้อยล้านสร้างให้แม่
ดิวอยากจะบอกคนที่ดิวรักที่สุด
แฟนคลับแฟนคลับไอ้ ไฟเจียวไฟเจียวน้ำเล่าเลย
ตาแม่ย้อยไหม
คนที่ดิวติดตามมาเยอะที่สุดแล้วรักที่สุด คือยายแด่ ดิวหักหลายยายแด่ครับ
เรียนถ่ายรูป
ยายแด่ยายแด่เดี๋ยว ยาย ดิวติดตามยายแด่นานมาก
พี่ดิวขายน้ำหอม
กำลังใจให้แด่
น้องดิวน่ะเป็น ขายน้ำหอม100 ล้าน100 ล้าน พ่อแม่นะ ตั้งแต่เรื่องสร้างบ้าน แล้วเห็นป้าที่ไม่ค่อยสวยอ่ะแต่น้องดิวรักมากป้ายังปลื้มใจ
รักยายแด่ครับ
ไอเดียวเอ็มเป็นคนตลอดแม่เดียวไม่ว่า เอ็มอยากว่า เอ็มศึกษาไอเดียวแห้งว่าเฮ็ดจังไหนจังใหญ่พ่อกับแม่ไม่ว่า เอ็มศึกษาพี่ดิวมาก เพราะว่าไอหลีเราเป็นคนมันเป็นคนแนะนำมันเป็นคนแนะนำ เพราะว่าไอหลีมันเคยได้เงิน500กับพี่ดิว มันเคยได้เงิน500กับพี่ดิว เคยได้เงิน500กับพี่ดิวพนมไพร ไอหลี เอ็มก็ติดตามพี่ดิว เมื่อนั้นพี่ดิวไปเบิ้งปฐมยวน ปทุม บ้านเยอะ รักมาก ไอดอลมากเลย ติดตามพี่ดิวมากเลย ไอเดียว ไอเดียวไอเดียว ไอเดียวกอดแต่กำลังใจด้วยล่ะ แม่มาก เอ็มจะเฮ็ดเพื่อพี่ดิว เฮ็ดเพื่อพี่ดิวไปได้ จะไม่พูดหรอกว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว
ดิวอยากบอกว่าวันนี้ฝนตกดิวก็ยอมตากฝนเพราะว่าดิวรู้สึกว่ามันรู้สึกถึงใจอ่ะ ฝนจะหนักแค่ไหนแต่เราใจมี เอามันเหลือคนอีสาน ได้ครับ
ไอเดียวไอ้ อะไรเนี่ยหลุดมาแล้วไอเดียว
ไปถ่ายคลิปด้วยไหนๆก็เปียกแล้ว เดี๋ยวพี่ดิวจะพาไปชม exclusive เวลาแบบฝนตกว่า กลางแล้ว
สาวลาตามไปนะลูก
โอ้ย เกินไปแล้ว
ได้
จับแม่จับแม่
บัตร170คุ้มมากโอเค
น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่หัวหน้า
ไม่ต้องกางแล้ว ร่มไม่ต้องกางแล้วไม่ต้องกางร่มแล้ว
ไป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 
รู้ไหม คนสวยแล้วเพลงเพราะ ฝนตกเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเราใจเลือด เรารัก แม่ไปต่อไป เดี๋ยวพี่ดิวจะพาไปชมบรรยากาศนะโดไม่ต้องกางร่มแล้วโลก พี่ดิวไม่มีอะไรจะเสียแล้วมีอย่างเดียวคือใจ
โอเคป้าไปเลย
โทรศัพท์เปียกไหม
ตัวจริงน่ารักมาก ไม่กล้าเอาโทรศัพท์มา
อะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ
ตัวจริงน่ารักมากไม่กล้าเอาโทรศัพท์ออกมาพี่หนูกลัวโทรศัพท์โดนน้ำ
ถ่ายได้ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ให้พี่บอล
วันนี้ดิวอยากจะบอกว่า สิ่งที่ดิวมีนะในหัวใจคือ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะดับไฟจะดับน้ำจะท่วม ดิวก็เป็นคนที่ไม่ลืมกำพืช ดิวรู้สึกว่าดิว ความที่ดิวมีทุกวันนี้ สิ่งที่ดิวมีในหัวใจนะคือความสนุกความ enjoy แล้วก็มอบความสุขให้กับทุกท่าน ดิวอยากจะบอกว่าใครที่สู้ชีวิตเหมือนดิวดิวอยากให้สู้ สู้ให้มากๆแล้วถ้าวันหนึ่งรวยอย่าลืมดินที่เคยเดิน ดิวขอแค่นั้น แล้วเราจะมีความสุขทุกวัน ดิวขอเต้นต่อนะแม่รักทุกคน จำไว้นะถ้ารวยแล้วอย่าลืมตัว อย่าลืมตีนดิว โซ่โซ่ แล้วเราจะพบวันที่ดี ครับพี่ว่า ถ่ายต่อก็ได้ครับ แล้วพี่คนนี้อยู่กับดิวตอนที่ดิวไม่มี ได้ไปเลยสิ ได้ค่ะ พอแม่เก่าเปลี่ยนไล่เหมือนว่า กี่นาทีแล้ว กี่นาที15โอเคครับ ดิวก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่แบบติดตามนะวันนี้ฝนตกหนักมากแต่ว่าก็อยากจะบอกว่า หมอลำคณะเนี้ยสู้ชีวิตมากๆแล้วดิวก็อยากจะบอกให้กำลังใจนะครับ ถ้าหมอลำวงนี้มาเห็นคลิปดิวนะครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ดิวรู้สึกว่า เราต้องสู้ต่อไปแล้วคนที่สู้คือแบบเก่งมากน่ารักกันทุกคนเลย แล้วแฟนคลับก็คือเหนียวแน่นมาก รักทุกคนนะครับใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่ๆน้องๆบ้านเฮานะครับพี่น้อง ถึงตัวเปียก
เดี๋ยวแม่พาเขาไปท้าย
ถึงตัวจะเปียกแต่ใจก็ไม่เปียก รักทุกคนนะครับบ๊ายบาย